สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา test ระบบนะครับ กล้อง ฟิล์มนะครับ APS นะครับกล้องตัวนี้ก็ยังพอหาฟิล์มได้อยู่นะครับ ฟิล์มจะเป็นลักษณะแบบ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ ฟิล์มจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็หาซื้อได้ ตอนนั้นผมเคยซื้อได้ใน Shopee นะครับเพื่อนๆ ก็หาซื้อได้ตาม Shopee นะครับหรือว่าในกลุ่ม ขายกล้องฟิล์มก็ยังพอมีอยู่นะครับ ก็จะเป็นรุ่น IXY 330 นะครับกล้องตัวนี้ ก็การทำงานก็เต็มระบบนะครับก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ยังสวยเลยนะครับ จอก็ยังมองเห็นได้ชัดนะครับ Serial Number ของกล้องก็คือ 5258471 นะครับ ถ่านที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นถ่าน CR2 นะครับก็หาซื้อได้ง่ายอยู่นะครับ ตามร้านขายกล้องหรือว่าใน Shopee ก็มีนะครับก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้แถมไปนะครับ ปิดฝาถ่านก็ ให้มันเข้าล็อกนะครับเพื่อนๆ นะครับ เข้าล็อกแล้วก็ปกติดีนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นห้องฟิล์มเขานะครับ เปิดนะครับ เวลาจะเปิดเพื่อนๆก็ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนตามลูกศรเขานะครับห้องฟิล์มก็จะเด้งออกมาครับก็ใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆใส่ฟิล์มแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเปิดห้องตัวนี้ไม่ได้นะครับจนกว่า กล้องจะบอกว่าให้กอฟิล์มกลับนะครับว่าถ่ายหมดม้วนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องกดกอฟิล์มกลับก่อนนะครับถึงจะ เปิดห้องตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆจะไปฝืนล็อกมันนะครับเดี๋ยว กล้องเขาจะกลไกเขาจะพังเอานะครับวิธีการเปิดกล้องนะครับก็คือเลื่อนตรงนี้เลยครับ แล้วแฟลชก็จะยื่นออกมานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ โหมดแรกนะครับแฟลชก็ติดดีนะครับเดี๋ยวผม ลองถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็รอแฟลชชาร์จนะครับถ้า ตัวแฟลชมันเลิกกระพริบแล้วเราก็ถ่ายได้เลยต่อได้เลยครับ นะครับในโหมดเปิดแฟลชนะครับ แล้วก็ โหมดตั้งเวลาถ่ายนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตั้งเวลาถ่าย นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ก็จะนับเวลาถอยหลังกลับนะประมาณ10วินาทีนะครับกล้องก็จะถ่ายให้นะครับ นะครับ แล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับรอให้แฟลชเข้าชาร์จนะครับพอเลิกกระพริบแล้วเราก็ถ่ายได้นะครับ แล้วก็ปิดโหมดตั้งเวลาถ่ายไว้ด้วยครับ ทีนี้ก็จะเป็นตั้งวันที่นะครับก็มีการเซตค่าวันที่นะครับทีนี้ก็น่าจะเป็นโหมดอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นถ่ายภาพแบบต่างๆนะครับ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูครับมันก็ใช้ได้ทุกโหมดอยู่นะครับกล้องตัวนี้นะครับ นะครับ ซูมเข้าซูมออกก็ปกตินะครับเพื่อนๆนะครับสามารถซูมเข้าซูมออกแล้วก็ถ่ายได้ครับ ก็ รอแฟลชเหมือนเดิมนะครับ ตามระยะที่เราต้องการเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นี้จะเป็น แฟลชตาแดงครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ ลดตาแดงครับ แล้วก็มีปิดแฟลชนะครับ นะครับเราก็ไม่ต้องรอตัวเครื่องหมายชาร์จแฟลชนะครับ แล้วก็ถ่ายกลางแจ้งแบบยิงแฟลชนะครับก็รอชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับชาร์จเสร็จแล้วก็ จะขึ้นสัญลักษณ์บอกนะครับเราก็ถ่ายได้เลยนะครับ โหมดก็จะน่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับถ้าจะปิดกล้องเราก็กดตรงนี้นะครับ ช่องมองก็ยังเห็นได้ชัดนะครับตัวเลนส์ก็ สวยใสดีอยู่นะครับรูปที่ได้จากกล้องตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูใน กลุ่มคนรักกล้องฟิล์มนะครับหรือว่าใน Instagram นะครับก็จะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็ได้ถ่ายรูปไว้นะครับ ส่วนถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube นะครับก็จะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับเขาได้รีวิวไว้นะครับสำหรับผมก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ